สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะกลับมาตามต่องวดวันที่ 1 กันยายนเนาะค่ะเนาะ 1 กันยายนค่ะ อาจารย์ชายแดน 2 ตัวล่างค่ะ 29 20 19 เน้น 20 29 19 ค่ะ การพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เฮา FC ทั้งหลาย ต่อไปค่ะพ่อสระบุรี 2 ตัวล่าง 68 69 78 79 เน้น 79 78 ค่ะ ต่อไปค่ะ พ่อสระบุรี 2 ตัวบนค่ะเลขบนเพิ่นเด้อค่ะอันนี้ค่ะก็จะมี 57 58 59 67 68 69 77 78 79 ค่ะ พ่อสระบุรีค่ะ ค่ะ เอาอันนี้เลขล่างเพิ่นค่ะ เลขล่างเพิ่นแยกล่างแยกบนเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาให้คุณพ่อคุณแม่เฮาแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปพิจารณาเบิ่งหาจับจองลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายเฮาค่ะ เจอกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ